มันก็ประชุมปกติ
ครับผม
พอเปิดเข้าไปปุ๊บก็มีเค้กมาเซอร์ไพรส์เลยว่าแบบอ้าวหลอกมาประชุมนี่หว่าอะไรเงี้ย
ไอ
แล้วแบบแม่ก็อยู่น้องชายก็อยู่เหมือนแบบ
้ ครับผม
โดนทุกคนหลอกในวันนั้นนะ
นี่คือความรู้สึกดีๆอะเนาะเขาตั้งใจ
ใช่ใช่
แต่ผมอะเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนมาก
ทำให้
แบบเราเวลาเราเห็นเขาดีใจอ่ะแบบไม่ว่าใครก็ตามอ่ะเราแบบ เรามีความสุขอ่ะเวลาแบบเห็นแบบ
อ่า
เราแบบคิดกันอะไรอย่างเงี้ยจะไปเซอร์ไพรส์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาแบบ
อ่า อ่า
ไม่แบบต้องไม่รู้ก่อนเลยนะต้องแบบไม่รู้เลย
เขา แล้วพอเขาเห็นปุ๊บเขาดีใจหนูก็
ใช่ ผมก็ดีใจผมก็ดี
แล้วถือว่าที่ผ่านมาทำเนียนปะถือว่าเนียนปะ
ผมเหรอผมโคตรเนียนอ่ะเอาจริง
ใช่ ลกปะตอนแรกลกปะ
ๆตอนแรกโลกเพราะว่าตอนนั้นเกือบหลุดไงเกือบหลุด
พี่มีถามว่า ใครโทรมา พี่ถามว่าใครโทรมา
เออ เกือบตายอะตอนนั้นอ่ะ
เออแล้วชอบให้โดนเซอร์ไพรส์บ้างไหม
เกือบ ผมเหรอ
ใช่ มีหนูเซอร์ไพรส์น้องตอนนี้ร้องไห้เลยเนาะเราเวลาที่เรามีอะไรเงี้ยเราก็เซอร์ไพรส์น้อง
แต่แกล้งผมไม่ได้หรอกผมว่ารู้ผมจะทำไงก็ได้ให้ผมรู้อ่ะ
หนูรู้เลยเหรอถ้าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผม
เนี่ยหนูรู้ไหมกำลังจะโดนเซอร์ไพรส์หนูรู้สึกไหม
ว่าผม ฮะ
เออรู้ปะเนี่ย
หนูรู้สึกไหม
รู้ปะเนี่ยเขาเตรียมกันแล้วเนี่ย
เออถ้าบอกว่าอย่างเงี้ยน้องปิงรู้สึกไหมกำลังจะโดนเซอร์ไพรส์
ไม่
เออ เออก็คือเซอร์ไพรส์อ่ะทำให้กันมันมีความสุขอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องปิงชอบทำเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหนึ่งพี่มีนก็จะทำเซอร์ไพรส์ให้ you มีความสุขและพี่จิ๊บเชื่อว่าหนูก็จับไม่ได้เช่นเดียวกัน เออ หรือว่าจับได้ความรู้สึกดีๆ happy
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
ก็มีหลาย moment อยู่
ว้า
บนรถ
เอาบนรถ
บนรถ
อ่ะ
บนรถ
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 แล้วอะไรเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ปิงบอกว่าให้พี่มีนตอบใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
แปลว่าหนูอะชอบ moment บนรถงั้นเล่าเลยบนรถคือยังไงกัน
ก็ ก็แบบไงอะ
ก็
ฮะ
ไม่ก็แบบเห็นเขาหลับไง
ด้า
เออก็น่ารักดี
ใช่
อืม
แบบ หลับแล้วน่ารักดีพี่จิ๊บก็อยากเห็นคน
แต่ผมหลับน้อยมากนะส่วนมากคนที่หลับก็คือคนนี้
ไม่
ฮะ
คนนี้หลับ
ไม่คือผมอะนั่งแล้วแบบมันไม่สบายใช่ปะอันนี้ไม่อยากจะโม้นะจริงๆนะไม่อยากจะโม้ไง
อ่า
อ่ะ เอาไม่รู้อ๋อไม่คือผมก็เลยแบบขอเขานอนตักเฉย
ขอบคุณนะ เป็นแบบ moment ที่น่ารักจริงๆ
ๆเฮ้ยจริงๆมันไม่สบายจริงแบบพยายามนอน
รู้ป่ะว่าโดนแอบถ่ายอยู่
ผมเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
มีรูปอยู่นะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเขาเซอร์ไพรส์นี่ไงเห็นไหมคุณจับโป๊ะไม่ได้ว่าคุณหลับนี่ไงเออนะคะอ่ะแล้วพี่มีนล่ะ
อ๋อ
ครับ
มี moment ไหนบ้างครับที่รู้สึกว่าหวานหวานเชีย
คือจริงๆชอบทุกอย่างตอนไปญี่ปุ่นแบบชอบทุกอย่างเพราะเราไม่เคยไปทั้งแบบบรรยากาศสถานที่ผู้คนเรา
อ่ะ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเรา happy กับตรงนั้นมากครับผม
เพราะ
เพราะ เพราะ
เพราะ
เพราะไปด้วยกัน ก็สนุกดีครับผม
นะคะน่ารักไปด้วยกันแล้วไปคนเดียวก็ไม่สนุกสิใช่ไหมถ้าเกิดไปกับพี่จิ๊บนี่คือยิ่งน่าเบื่อเลยพี่จิ๊บก็จะพาไปไหว้พระอย่างเดียว
ใช่
โอเคนะ
อ๋ออากาบีอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ก็ได้
อ่า
อันนี้ถือว่าลองโอเคไหมเริ่มใหม่นะครับโอเคน้องปิงเริ่มใหม่ห้ามบางประกงนะพี่จิ๊บร้องเพลงเต้นอีกรอบนึงไม่ได้นะลูกนะโอเคเริ่มเอาให้มันสุดยอด
อ่า
ประจวบไปแล้วนะเพราะนั้นประจวบห้ามต้องเป็นปอปาน้องมีนห้ามประจวบนะลูกนะครับพร้อมแล้วเริ่มต้นเลย
ได้ หยุด
ช้าช้า
เชียงใหม่
เชีย
โอ้ย
โอเค ไปต่อครับไปต่อครับ
ในหัวเมื่อกี้ช้าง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 
น้องปิงไปต่อน้องปิงน้องปิงน้องปิงน้อง
หยุด
อุ้ย ได้ ได้เมื่อกี้แหละเร็วหนึ่ง
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
เยี่ยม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 โอเคไปต่อครับน้องมีน
หยุด
อุ้ย ได้เลยได้เลยเนี่ยพูดไปเรื่อยถ้าไม่รู้เรื่องหรอกพร้อมนะ1 2 3เช็คจ้า โอเคถ้า action ต่อไปค่ะ มีมาภาพมาด้วยนะคะ แหมเมื่อกี้ก็เป็นตะคริวก็ให้ย่อจังเลยนะคะ1 2 3เช็คค่ะโอเคขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณท่านมากๆค่ะครบแล้วนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวน้องต้องไปแล้วนะคะหมดเวลาแล้วและเรามาเจอกันต่อที่ EP ที่ 4 นะคะปรบมือดังๆกับมีนปิงนะคะ และเดี๋ยวเชิญที่ photo backdrop ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ลง photo backdrop ได้เลยค่ะนะคะและนี่แหละค่ะก็คือความน่ารักนะคะของน้องมีนน้องปิงรวมไปถึงค่ะที่แล้วก็อย่าลืมให้ดาวด้วยนะคะกับ Destiny ของเรานั่นเองค่ะและสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะคะต่างๆที่มีมากกว่าที่จิ๊บแนะนำเมื่อสักครู่นะคะคุณสามารถรับคำปรึกษาได้นะคะทั้ง8สาขาค่ะส่วนงานเราจะจัดนะคะไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะวันนี้จิ๊บหมดหน้าที่ลงแล้วค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ